ยินดีครับผมปฏิการที่เป็นคดีกับตัวนี้ฮะกับการบิ๊ซี่ของบันเทิงซิ่งนะครับขอบคุณกันด้วยกับท่านประธานแจ็คนะครับบันเทิงซิ่งนะฮะรวมถึงพิธงานแอดมินทุกทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะฮะ แบบของสามชาบรีมิกเด็ับผมรู้จ s กใครบ้าง คนไหนอยากจะเข้ารวงกลุ่มอยากจะเป็นสมาชิกของกลุ่มของประเทิงซิงแนะติดต่อได้กับท่านประธานแจ็คบัะเทิงซิงได้เลยนะครับ ไปทาง Facebook ได้เลยแจ็คไททันสิ้นนะฮะสายบันทึกเลครับผมฝากกันด้วยฮะ It's alright, like